พระราชินีศรีแผ่นดิน เรื่องราวแต่แรกเป็นคุณหญิงน้อย จวบจนได้รับการสถาปนา เป็นมารดาของแผ่นดิน โดยสุวิสุทธิ์ ตอน การเมืองหลังสงคราม สงครามโลกครั้งที่สองดำเนินมาถึงปีที่สาม ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ญี่ปุ่นก็เริ่มส่อเค้าว่าจะแพ้สงคราม รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งตกลงเข้าร่วมกับญี่ปุ่นในการทำสงครามตั้งแต่ต้นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ จึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก และความกดดันนี้ก็ส่งผลให้จอมพลป.พิบูลสงคราม ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนที่ในเดือนต่อมา พันตรีควงอภัยวงศ์จะได้รับการแต่งตั้งจากสภาผู้แทนราษฎรให้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สี่ของไทย จากนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามก็ถูกตั้งข้อหาอาชญากรสงครามและถูกปลดจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หม่อมเจ้านักขัตรมงคล พระบิดาของหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ให้กลับเข้ารับราชการอีกครั้ง ในตำแหน่งรัฐทูตวิสามัญและอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มประจำสำนักเซนต์เจมส์ประเทศอังกฤษ ด้วยเหตุนี้หม่อมเจ้านักขัตรมงคลจึงพาครอบครัวทั้งหมดเดินทางไปยังประเทศอังกฤษด้วย รวมทั้งหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ในวัยย่าง สิบสี่ ปี ซึ่งขณะนั้นคุณหญิงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมปีที่สามของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์แล้ว ในช่วงที่ครอบครัวกิติยากรเดินทางไปยังประเทศอังกฤษนั้น เป็นเวลาที่เหตุการณ์สงครามมหาเอเชียบุรพาเข้าสู่ระยะสุดท้าย ซึ่งที่สุดแล้ว สงครามที่เกิดขึ้นในฝั่งยุโรปก็ได้บทสรุป โดยเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ นายกรัฐมนตรีของเยอรมนี และภรรยาเอวา บราวน์ ได้กระทำอัตวินิบาตกรรม และสั่งให้เผาร่างของตน ขณะกองทัพแดงของสหภาพโซเวียตมีชัยต่อนาซีเยอรมัน และบุกเข้าใกล้ที่ซ่อนของเขาในกรุงเบอร์ลิน ก่อนที่เยอรมนีจะประกาศยอมจำนนในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขณะที่ฝั่งเอเชียนั้น สงครามยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง แต่ในที่สุดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะ ทรงประกาศทางวิทยุกระจายเสียง ยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างไม่มีเงื่อนไข สงครามมหาเอเชียบุรพา ซึ่งดำเนินมาเกือบสี่ปี จึงยุติลง สำหรับประเทศไทยนั้น การที่ขบวนการเสรีไทย ซึ่งปฏิบัติงานใต้ดินต่อต้านญี่ปุ่น และให้ความช่วยเหลือแก่ฝ่ายสัมพันธมิตรอย่างลับๆมาโดยตลอด นับว่ามีส่วนช่วยให้สหรัฐอเมริกามีความเห็นใจประเทศไทยอย่างมาก ทำให้ไทยมิได้ถูกตัดสินให้เป็นประเทศที่แพ้ในสงครามครั้งนี้ โดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ประกาศรับรองสันติภาพของไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ภายหลังจากมีการประกาศรับรองว่าไทยมิได้เป็นประเทศที่แพ้สงครามแล้ว พันตรีควงอภัยวงศ์ ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หนึ่งปี ก็ลาออกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีเดียวกันนั้น ด้วยเหตุผลเพื่อให้เป็นไปตามประเพณีนิยมแห่งวิถีการเมือง และเปิดโอกาสให้ผู้มีความเหมาะสมได้เข้าบริหารราชการแผ่นดินต่อไปนั่นเอง หลังการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายปรีดีพนมยงค์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ได้แต่งตั้งนายทวีบุญยเกต เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของไทย โดยเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก่อนที่หลังจากนั้นประมาณ สิบเจ็ด วัน หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช อัครราชทูตไทย ณ กรุงวอชิงตัน หัวหน้ากลุ่มเสรีไทย สายสหรัฐอเมริกา จะเดินทางกลับมารับช่วงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่หกของไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ดังนั้น การบริหารประเทศของนายทวีบุญยเกตจึงสิ้นสุดลงในเวลาเพียง สิบแปด วัน นับเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีระยะเวลาดำรงตำแหน่งสั้นที่สุด ส่วนหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหลังจากปฏิบัติภารกิจสำคัญหลายประการ โดยเฉพาะการเจรจากับชาติตะวันตกให้ไทยหลุดพ้นจากการเป็นเมืองในอาณัติของอังกฤษ ตลอดจนการเปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆเป็นผลสำเร็จแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ อันเป็นวิถีทางแห่งประชาธิปไตย ซึ่งหลังการเลือกตั้งครั้งนั้น พันตรีควงอภัยวงศ์ได้รับการโหวตให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งเป็นสมัยที่สอง ด้วยระบบการเมืองในยุคนั้นที่ยังอ่อนแอเพราะไม่มีพรรคการเมืองเป็นหลักสนับสนุนอย่างจริงจัง จึงทำให้ในเวลาต่อมาฝ่ายรัฐบาลซึ่งแพ้เสียงข้างมากในสภาจำต้องยุติบทบาทลง โดยมีอายุอยู่ได้เพียงเดือนเศษ หลังจากนั้น สภาผู้แทนราษฎรจึงได้แต่งตั้งนายปรีดีพนมยงค์เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยต่อไป ตอน รอยยิ้มของชาวสยาม ท่ามกลางภาวะทางการเมืองที่ผันผวนในช่วงสี่เดือนหลังพายุแห่งสงครามโลกสงบลง และร่องรอยความหวาดหวั่นจากภัยสงครามก็ยังคงปรากฏอยู่ทั่วไปในแววตาของผู้คนทุกหย่อมหญ้า แต่สิ่งที่เปรียบเสมือนสายฝนเย็นฉ่ำที่โปรยปรายลงท่ามกลางพื้นดินอันแห้งผากและร้อนระอุในหัวใจชาวไทยณเวลานั้นก็คือ ข่าวดีที่ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล จะเสด็จนิวัตพระนคร ในวันที่ห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ทรงมีพระพลานามัยที่ไม่สมบูรณ์นัก ด้วยเหตุนี้นับตั้งแต่เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุแปดพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลจึงประทับณประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาโดยตลอดเพื่อทรงศึกษาพร้อมกับรักษาพระพลานามัย โดยก่อนนี้พระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระอิสริยยศในขณะนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับสู่ประเทศไทยครั้งแรก ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และประทับณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน แต่ในอีกสองเดือนต่อมา พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เช่นเดิม การเสด็จนิวัตประเทศไทยในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นี้ จึงนับเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนามิได้ตามเสด็จด้วย ซึ่งในท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่เพิ่งจะผ่านพ้นภัยสงครามมาหมาดๆ กับทั้งความรู้สึกสะท้านสะเทือนใจอย่างรุนแรงของราษฎร เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติก็ยังคงติดค้างอยู่ในความรู้สึกของประชาชนชาวไทยไม่เลือนหาย เช่นนี้แล้ว การได้มีโอกาสรับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล พร้อมด้วยสมเด็จพระราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชในครั้งนี้ จึงเสมือนเป็นการปลุกจิตสำนึกแห่งความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ตื่นฟื้นขึ้นในใจของคนไทยอีกครั้ง เห็นได้จากในวันที่พระมหากษัตริย์หนุ่มและพระอนุชาธิราช ซึ่งมีพระรูปสง่างามทั้งสองพระองค์ได้ปรากฏพระองค์ขึ้นนั้น บรรดาประชาชน ต่างมารอรับเสด็จอย่างล้นหลาม ทุกคนล้วนเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยรอยยิ้มกระจ่างเต็มใบหน้า หนังสือพิมพ์ยุคนั้นรายงานว่า เป็นครั้งแรกในช่วงสิบปี ที่คนไทยมีหัวใจร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ในครั้งนี้ ทางราชการได้จัดพระที่นั่งบรมพิมานภายในพระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับ และเนื่องจากพระองค์ทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว จึงสามารถบริหารราชการแผ่นดิน โดยไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแผ่นดินอีกต่อไป ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล มีพระชนมพรรษา ยี่สิบ พรรษา ตั้งพระทัยจะศึกษาจนสำเร็จปริญญาเอกสาขานิติศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อสำเร็จแล้วจึงจะเสด็จนิวัตพระนครเป็นการถาวร และทรงเข้ารับการบรมราชาภิเษกในภายหลัง อย่างไรก็ตาม ในช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ประทับอยู่ที่เมืองไทยนี้ พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยหลายประการ ทั้งในด้านการปกครอง การศาสนา และการศึกษา อาทิ การเสด็จพระราชดำเนินไปในพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เสด็จประกอบพิธีทรงปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ท่ามกลางมณฑลสงฆ์ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธรูปในพระอารามที่สำคัญหลายแห่ง พระราชกรณียกิจที่สำคัญประการหนึ่งคือ การเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆ ทั้งยังตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินไปที่สำเพ็ง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช โดยทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาท และมีพระราชปฏิสันถานกับประชาชนเป็นระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น เป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างคนไทยกับคนไทยเชื้อสายจีน ที่กำลังคุกรุ่นจนเกือบเกิดสงครามกลางเมืองให้สงบลงโดยราบคาบ นี่คือความหมายและความสำคัญของคำว่า ศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ ที่คนไทยผู้จงรักภักดีเท่านั้น ที่จะสัมผัสและรับรู้ได้โดยลึกซึ้งอย่างแท้จริง เกร็ดประวัติศาสตร์ ชาวจีนจากมณฑลยูนาน เริ่มอพยพเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม ได้กุมอำนาจทางเศรษฐกิจทั้งยังได้รับอำนาจผูกขาดการค้า และรวมถึงการเป็นนายอากรเก็บภาษี และเมื่ออิทธิพลทางการค้าของชาติตะวันตกสูงขึ้น พ่อค้าชาวจีนก็หันไปขายฝิ่นด้วย ซ้ำบางกลุ่มยังมีการให้สินบนขุนนาง กลุ่มอันธพาลอั้งยี่ และเก็บภาษีอย่างกดขี่ คนไทยจึงเกลียดชังคนจีนมากขึ้น หลังจากนั้นมีชาวจีนอพยพมาทั้งครอบครัว และปฏิเสธที่จะอยู่ในชุมชนและสังคมเดียวกับคนไทยด้วย สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการประกาศอาชีพสงวนสำหรับคนไทย ประกาศอัตราภาษีและกฎการควบคุมธุรกิจของชาวจีนเสียใหม่ พร้อมทั้งดำเนินนโยบายรัฐนิยม อันทำให้ชาวไทยเชื้อสายจีนโดนดูถูกและเหยียดเชื้อชาติ ก่อนและหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน จึงเกิดการทะเลาะวิวาทแบบยกพวกเข้าตีกันหลายต่อหลายครั้งระหว่างคนไทยกับคนเชื้อสายจีน ความขัดแย้งลุกลามบานปลาย แต่ยุติลง เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรที่เยาวราชในวันที่สามมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า